ครับสิพามาเบิ่งตะโกของนาของสวนเพิ่นแปลงนี่ครับเพิ่นได้มาใหม่เด้อครับกำลังขึ้นกระถางอยู่ครับนี่ กำลังขึ้นกระถางเพิ่นได้มาใหม่เลยครับนี่ แต่โตเก่าก็หลายครับนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งนำกันเลยครับ ครับ รับอนุญาตเพิ่นแล้วครับขอเพิ่นแล้วครับรับอนุญาตเพิ่นแล้วเด้อ ครับผมต้องรับอนุญาตก่อนนะครับเพิ่นจังเสทายครับ บ่แม่นแลนมาเห็นก็สิทายเอาทายเอาเด้อครับต้องรับอนุญาตเพิ่นก่อนนี่ครับตะโกพวกนี่ ชุดนี้มาใหม่หมดเลยครับนี่ ครับนี่เบิ่งนำกันครับเบิ่งนำกัน ชุดนี้มาใหม่หมดเลยเด้อครับนี่ ครับนี่ห่างเหล็กเพิ่นกำลังใส่ลอกดึงครับ ครับนี่แม่นหมดเลยครับ ชุดนี้มาใหม่ครับชุดนี้มาใหม่ ครับเบิ่งไปนำกันซาๆเด้อครับเด้อ แม่นหมดเลยเด้อครับนี่แม่นหมดเลยชุดนี้เพิ่นได้มาใหม่อยู่ครับ ครับนี่ได้มาใหม่เบิ่งนำกันเบิ่งนำกันครับ ครับนี่ ซุ่มนี่เพิ่น ต้นหน่อยมันครับหมู่จัดสวนแนวอื่นเพิ่นครับก็ไม่จัดสวนพวกบอนไซพวกหยังเพิ่นล่ะครับนี่ เบิ่งนำกันครับงามงามครับ งามของเพิ่นอยู่ครับงามงามอีหลีล่ะนี่ ครับ ครับผม ทุกคลิปที่ผมลงไปครับรับอนุญาตแล้วครับจังเพิ่นจังสิได้ถ่ายได้ครับ บ่แม่นว่ามาพ้อก็สิถ่ายเลยเด้ครับต้องรับอนุญาตจากเจ้าของสวนเพิ่นก่อนครับนี่ ครับนี่แม่นหมดเลยได้ครับงามทุกต้นเลยครับ หลายครับของเพิ่นนี่หลายครับ เต็มไปหมดเลยแหละครับข้างหน้าข้างหลังบ้านนู่น ครับนี่ผมสิถ่ายไปให้น้ำเบิงน้ำกันซาๆครับ ครับ ครับมันแต่ละต้นครับ ครับนี่ครับ ครับนี่ งามงามงามครับ งามของเพิ่นครับ ครับกาสีประมาณนี้แหละเด้อครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับกาสีบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงครับครับขอบคุณหลายๆครับ